สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม กับพามาตามครับ ปู่38ครับ ถามมาชมมาเบิ่งนำกันเด้อครับงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 ครับ ปู่จะเน้นจะฟันให้ตัวใดจะย้ำให้ตัวใดครับผมอย่าพลาดครับ เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ครับผมงวดที่ผ่านมากับ095เนาะครับ3ตัวแตกครับ งวดนี้มาฟังมาเบิ่งนำกันแล้วปู่จะเน้นบนล่างให้ตัวใดอย่าพลาด ไปชมไปฟังนำกัน นะครับเนาะครับผมพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมถ้าชอบจึงตามครับ ถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับผม ครับ ล่างนี่บ่ปู
นั่นแหละล่างเด็กคู่เดียวเท่านั้น
ล่างได้คู่เดียวเท่านั้น โอ้ครับผม
โอ้ยอย่างเต็มควันได้ท่านใดลอตเตอรี่นะบ่ท่านใดว่า
นี่แหละครับ
ฮะ
ลอตเตอรี่กำลังจะมาพอดีละปู
นั่นแล้วยังว่านี่แม่
ค่ะ
91แม่
โอ้
ตัวเดียวโคงบอกเลยเฮ็ดบัดเดี๋ยวลงมาเก้าเดียวหนึ่งเก้าเดียว
ค่ะ
โอ้
บ้านที่แม่น61มันเป็น91 61 เป็นบอลที่แรก61
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะปู่
นะ
ครับ
โอ้
เป็น91บัดนี่นั่นแหละที่แรก61
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละลงมา91ตัวเดียวมันมาเป็นลางอีกซ้ำ
ครับ ครับปู่
โอ้ค่ะปู่
เอาปูเอา
เป็น91ตัวเดียวเลย
ครับ
ค่ะ
ลางลง91ตัวเดียวเลยมันที่ได้บ่ลอตเตอรี่มันสิบ่อันก่อนบ่เนาะ
ละ
โอ้
นี่แหละครับ กะถาล่อถาปูฟันให้นี่แหละครับเพิ่นจะได้ไปจัดลอตเตอรี่เนาะปูเนาะ
เรียกบนมันก็ลง คือก่อน
ครับ
เรียกบนหลักหน่วยมันบ่ผิดจักเที่ยดอก
ครับปู
ค่ะ
นี่ปู่เพราะว่ามันลง
อืม
5กับ6นี่
ครับ
ก็9596นี่ว่าปู่
ครับ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งนี่มันสิมาถึงกลับขึ้นมาเป็น91เป็นลังอีก
ครับปู
หลักหน่วยบน บ่มีอยู่นี่ก็บ่ถึงอีกหลักหน่วยบนเด้นี่
อันนี้ลักหน่วยบ่ปู
หลักหน่วยบน
ครับ
สี่ตัวนี่ บ่มีแต่แปดนี่มันเจ็ดตัวมันบ่มีตัดทิ้งเบิด
ครับ
มีสามตัวขึ้น
561นี่จะเป็นลักหน่วย
หลักหน่วยบนอย่างเดียว
ลักหน่วยบนอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
ล่างเพิ่นมาเมียหนึ่งอีกบัดติดหนึ่งคือเก่าบ่หนีจากกันเลยเลข
ครับ โอ้
โอ้
91แน่นอนตัวเดียวเลย
ครับปู
โอ้ กันคักแล้วแม่นบ่ปู่
ฟันให้เลยบ่ปู
พันตัวเดียวเลยคู่เดียวเท่านั้นเลย
แล้วก็เปลี่ยนบ่ปูจากตัวที่ให้ไปก่อนเปลี่ยนเป็น91ตัวเดียว
91ตัวเดียวเลย
ครับ
ค่ะ
ตัวเดียวเลย แค่ตัวเดียวเลยทนเลย <laughs> ลงมาเลยเห็นแล้วแล้วมาลงคนตัวเดียวเลย
คือมั่นใจตัวนี้มันบ่ปู
มันใจแห้ง
91กลับบ่ปู19นี่
โอ้บ่อยากให้กลับคนเดียว
โอ้ครับ ยังทันที่ปูนี่ลอตเตอรี่กำลังมานี่หากำลังจะหาสั่งจองได้เลยเนาะปูเนาะ91นี่เนาะ
โอ้ยเก่าหนึ่ง
ครับ
91 91นี่มาเก่า
ครับ
มาศูนย์มันออกศูนย์เจ็ดสูตรเดียว
ครับ
นี่เก้านี่สองตัวเลยลง91ตัวเดียว
ครับ
ลง91ตัวเดียวได้เลย
ครับปู
ได้ตัวเดียวให้เก่า มันมีฟันละ
ค่ะ
โอ้ยตัวเดียวเป็นลางเป็นลางเก่าจังตัวเดียวเลย
เป็นล่างเลยแมันบ่ปู โอ้ ตัวเดียวโคโลเด้อ
มันมาเก่าเลยมันส่วนใหญ่ ศูนย์มันก็ศูนย์มันก็ออก 07 0กับ8มาตัวหนึ่งมาออก07
ครับ
7กับ9 0 มันก็มา
ครับ
นี่ตัวนี้5ตัวนี้7ตัวนี้
ครับ
ออก57เก้าตัวเดียวเลยไปเบิดเลย
ครับปู
ค่ะ
เบิดเลย
แล้วบนนี่เปลี่ยนบ่ปู
บ่เปลี่ยน
บนนี้
คือเก่าละ
ครับ
หกมันตัวหกนี่มันมาแห้ง
ครับ
ค่ะ
สูตรได้ก็มีลงแต่หก
อืม
ค่ะ
ตัวนี้เอาคักๆมันหก
ครับปู ครับปูได้เฮ็ด
เอาคักๆมันหกตัวเดียวเลย
ครับ
หกตัวเดียว นี่ผู้มันใจน้ำตัวนี้แล้วนี่เดือนนี่
ครับ
เห็นบ่ว่าหันหา
ครับ
หกตัวเดียวเลยมัน ทั้งบน บนมาหก <laughs> นี่แหละมันจะมา
ค่ะ
หก ดีบ่ดี6 5 5 6เลย
ครับปู อืม
หนึ่ง นี่กับเก้ากับหกมันตัวเดียวกันยังวันนี้ละบนมา
ครับปู
ตัวหนึ่งชุ่มหนึ่งขึ้นมาเก้าไหมเห็นไหม
ครับ
มาปูจับให้ที่แรกก็เอา61นี่ละ61
61ครับอันนี้บนบ่ปู
691บนนี่
ครับ
มันเป็นทั้งลางอีกยังว่าลางกับจิตหนึ่งน้ำไหล
ครับ
ค่ะ
ยังว่าได้เอา91ตัวเดียวนะ
ครับ
<laughs> หลายมันจะมาตัวเดียว
ฟันเก่าหนึ่งล่างตัวเดียว
ตัวเดียวเลยตัวเดียวเลย
ครับปู อืม
91ตัวเดียวเลย
ครับ
91 81 91คือนี่แหละตัวหลักผิด
ค่ะ
หลักหน่วยล่างนี่
ครับ
บ่ผิดจะเทียนี่012นี่
ครับ
ค่ะ
มันมาลงหนึ่ง
อันนี้คือ
อืม
เอาหนึ่งตัวนี้ก็มาตัวหนึ่งนี่
เลข
ค่ะ
0กับ1มาหนึ่งตัวนี่
ครับ
เห็นบ่หัน อันนี้ก็0
เลข
1 2มันเข่าหนึ่งตัวเดียวกัน
ครับเลขติดหลักหน่วยมันบ่ปูหลักหน่วยล่าง
หลักหน่วยล่าง
ครับโอ
แน่นอนเด้อ้แน่นอนได้สูตรนี้เด้อ
ครับผม
สามตัวมาตัว
ครับ
หลักหน่วยล่าง
ค่ะ
อืม
ผู้มั่นใจ91ตัวเดียวปลดหลวด
มาถูกงวดเนาะปูแม่น
ค่ะ
ทุกงวดเลย
บ่ครับ
ค่ะ
ทุกงวดเด้อนี่เด้อ
ตั้งแต่สอง
นี่ได้เห็นบ่หันเด้อ
ครับ
นี่มันออกนี่92หลักหน่วย
92 ครับอันนี้ออก03
ค่ะ
03 นี่3
03เนาะปูตั้งแต่9 92 03
นี่ ผู้ถือ57เห็นเด้อนี่
นี่แหละกะ
57 นี่เห็นบ่
57 ครับอื
นี่ต้องตัวมาตัว
ม ครับ
57ว่าหันผู้จับว่าเอาถือผู้เอา6เห็นบ่
อ่า
ค่ะ
มันมา
07
07 เห็นบ่
นี่ 07 เนี่ยเนาะปูเนาะ
จ้ะ
07
07โอ
โอ้ย้ ผู้จับเอา6ว่าหันกันมา
ครับ1กับ2 อันนี้
นี่ผู้จับเอาหนึ่งเลยบัดนี้
วันนี้0กับ1ปูจับเอาหนึ่ง
เอาหนึ่งตัวนี้มันกำมีแล้วหนึ่งมันชนกันเดียว
ชนกันฟันเก้าหนึ่งล่างตัวเดียว
ค่ะ
91ตัวเดียว
โอ้ครับปู
ค่ะ
91ตัวเดียวเลยบัด
ปู และหกหกโตบนเนี่ยปูรางวัลที่หนึ่งเนี่ยให้ปูเขียนให้
โอ้ยมันบ่โอ้ยมันบ่ถือ
เอา เดี๋ยวให้ปูฟันให้
ค่ะ
ครับหก
ผู้เน้นให้ก็เอาใส่หกนี่แล้ว96
ครับ
95 96เนี่ยเท่านี้แหละบนเอาสองตัวสักวัน
ครับ ครับ
บันผู้ที่เฮ็ดให้เอาหกตัวเข้าก่อนล่ะแต่ว่าเน้นเท่านี้95
ครับปู
96
ครับ
เอาสองตัวเท่านี้สองบน ผู้มันใจ
เอาปูหกตัว
คือลงตัวนี้ อันยัดก้อนมูเลยวะ
ครับ
ค่ะ
คู่เดียวเน็ตๆเลย
ค่ะ
ล่าง
มั่นใจเนาะปูเนาะ
เนาะปูเนาะ
มันใจคู่เดียวเลย
ค่ะ
ครับผมอืม
ตัวร่องก็81กันบ่ออกก็แล้ว
ปู
ค่ะ
81 71ส่วน
ครับ อืม
โอ้ค่ะ
ซุ่มร่อง
ล่างฟัน91
เก้าเดืองตัวเดียวเลยปูได้คู่เดียวเลยเฮ็ดแล้วแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ครับ
มั่นใจตัวนี้เนาะ
อืม
มันใจคู่เดียวเลย
ปูเนาะ 81กับ71นี่คือเป็นตัวรองนะคะ
ครับ
คู่เดียวขึ้นไปอยากเอาทุ่มก็เอามา
ครับ อืม
ค่ะ
ครับปู เอาครับ
เอานี่ไปเท่ากันบัด
อ่า
สุดท้ายยังเอาหกตัว
ครับปู
ค่ะ
สุดท้ายก่อนปูคัดใส่คัดก่อน
ครับผม
มันก็ถือหลายเที่ยอยู่หกตัวก็แต่ว่ามันหันบ่มันก็ไกล
ครับ อืมแต่ว่าปู
ค่ะ
ไกลแห้งพอ
เปลี่ยนเนาะครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนจากที่ปูให้มันบ่ครับ261สามตัว เป็นตัวนี้เลยมันบ่ปู
เออนี่แหละนะเป็นตัวนี้
195 196
มีเท่านี้แหละ
ล่างนี่ฟันที่91ตัวเดียว
ตัวเดียวหกหมกเลยไพ่
ค่ะ
โอ
หาที่ไป้ถือเลยล่างอย่างเดียว
ครับผม ครับล่างตัวเดียว
เน้นๆเลย
ครับ อืม
บ่เน้นจะได้อัน0กับ1มา1บันสามตัวหนึ่งมาหนึ่งติดหนึ่งคือเก่า
ครับ
หนึ่งหลายแห่ง
อืม
ลงหนึ่งคิดแล้วโอ้นี่แหละยังว่าอยากให้เอามาซ่าๆยังว่าให้ได้กัน
ครับ
ใส่ มาก่อนตะกี้ปูกับว่า61แล้วเลข6เลข9ก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
61ที่แรกปูมันใจอยู่ บาดนี้มาแม่นเลขเก้าเลข6เลข9
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ไผเสียวไว้ก็ได้เด้อนี่เลข6เลข9 61นี่
ครับ
ค่ะ
ปูที่แรกให้61เลยตัวนึง
ค่ะ
ครับปู
61แล้ว
อืม
บานมาไปขึ้นมาเอ้าเป็นเก่า
ครับ
เก่ามาแน่นี่วะ
อืม
เป็นเก่าเก่ามาหา เป็นเก่าหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้คือเก่าแล้วนี่หากับหกอยู่ลง อยู่ลงหลักหน่วยแล้วหา
ครับ
บน
ค่ะ
5กับ6ลงหลักหน่วยปูเนียนให้นี่แหละสองตัว
สามตัว195 196
นี่แหละมีเท่านี้
ครับผมอืม
นี่ นี่ปู มุงใส่จุด
ครับ
หลักหน่วยบน ไม่ผิดหรอกนี่นี่ปีที่สองแล้วนี่
ค่ะ
นี่มึงดูลงหลักหน่วยบน
ครับนี่ชุดลักหน่วยบน
ปูเน้นให้5กับ6ลงหลักหน่วย
ครับ
บนมันแต่เบิ่งเมียงปูที่เขียนไว้นี่มันลงมา
อืม ครับ อืม คือว่าหลักหน่วยบนนี่ปูเน้นไปที่หากับหก
มีเท่านี้
ที่ปูให้
หนึ่งนี่หนึ่ง
ให้ 195 196เนาะปูเนาะ
มันมาลัง นั่นแหละนี่
ครับ
ลง
แต่ว่าหนึ่งนี่มาลาง
หนึ่งนี่มาหนึ่งมาลังมา
ครับ
มีลงเสีย
เน้นมันบ่ปูเน้น91
เก้าหนึ่งตัวเดียวเลยปน
ครับ ครับ เอาครับท่านผู้ชมครับ ปู่38เด้อครับ ปูเปลี่ยนตัวเลขเด้อครับผมนี่กันกองนะมันมาปู
กันแบบเบิดแล้ว
ครับเปลี่ยนตัวเลขแล้วครับผมครับ แคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ บนครับปูให้95กับ96ครับ หลักร้อยเอาหนึ่งใส่ครับปูวา สามตัวนี่แหละครับเลขไทยสามตัวครับถ้าชอบสามตัวก็หาจัดหยิบจับฉลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไว้เลยครับท่านผู้ชมล่าง91ตรงๆปูวาบอต้องกลับถ้าจะกลับก็ติดไว้เล็กน้อยปูวา71 81เป็นตัวร่องเท่านั้น ปูย่ำปูเน้นที่91ตัวเดียวเนาะปูเนาะ
เก้าหนึ่งตัวเดียวเลย
ครับ91 ตัวเดียว
ไปอยากร่องก็ร่องไว้ด่วน
ครับปู
เลขเก้าก็เอาไว้หกไว้นำ
ครับ
61 61 ที่แรกบ้าน61แล้ว
ครับ ครับปู
เอาไปมา เป็นเลขเก้า
ครับ
<laughs> เก้าหนึ่งตัวเดียว
ครับท่านผู้ชมครับเอาแคปเอาเด้อครับผม
ตัวนี้ละ
ครับ ช่อง YouTube บ่าวเฒ่านำโชคครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่า Channel เด้อครับผมขอทุกท่านถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันครับงวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 ครับชอบกระจัดขัดกระพานครับ
ตลอดเลย พวกที่ให้ตัวนี้ตลอดเลยไผมากกับช่างได้
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเฒ่าในเด้อครับ
อยู่แล้วไผมากกับช่างสิให้คู่เดียวนี้
91เท่านั้นนะปูเนาะ
ตัวนี้เบิดแล้ว
ครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับพอกันคลิปหน้าบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
นี่นะ